กระท้อนเลือกยังไงไม่ให้แม่ค้าหลอกนะคะ วันนี้เราจะมาดูวิธีว่าเราจะเลือกกระท้อนยังไง ให้หวาน นุ่มฟู แล้วก็อร่อย วิธีนี้เนี่ยจะนำไปทำเป็นกระท้อนลอยแก้ว หรือจะเป็นกระท้อนแบบอื่น เช่นกระท้อนทรงเครื่องก็ได้นะคะ กระท้อนเนี่ยก็มีหลายสายพันธุ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุยนุ่น อีล่า หรือว่าทับทิม แต่ละสายพันธุ์เนี่ยก็ให้คุณสมบัติที่ให้ความเปรี้ยวหวานต่างกัน ความนุ่มฟูที่แตกต่างกัน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยไม่ว่าพันธุ์ไหนเนี่ยก็สามารถนำมาทำกระท้อนลอยแก้วได้หมดนะคะ ที่สำคัญเวลาที่เราเลือกกระท้อนเนี่ยเมื่อเจอแม่ค้าเราต้องดูค่ะว่ากระท้อนเนี่ย ลักษณะผลเนี่ยผิวเนี่ยค่อนข้างเรียบแล้วก็มีสีเหลืองทอง และผลเนี่ยมีลักษณะแป้นนะคะ แป้นนี่ก็หมายความว่าบนเนี่ยแบนๆแล้วก็ออกอูมๆด้านข้างนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยตัวกระท้อนเนี่ยเนื้อในจะนุ่มฟูแล้วก็หวานนะคะ ที่สำคัญนะคะ กระท้อนต้องไม่มีรอยช้ำเลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยต้องทนุถนอมกระท้อนเป็นอย่างดี ที่เขาบอกว่า กระท้อนยิ่งทุบยิ่งหวานเนี่ยผิดค่ะ กระท้อนเนี่ยต้องดูแลอย่างดีไม่ให้มีรอยฟกช้ำเลย ไม่เช่นนั้นเนี่ยจะเป็นกระท้อนที่ไม่ดีค่ะ เราทนุถนอมกระท้อนของเราเป็นอย่างดี จนได้เป็นกระท้อนลอยแก้วที่นุ่มฟูเหมือนปุยนุ่น เราจึงเรียกมันว่ากระท้อนปุยนุ่นค่ะ ติดตามสาระความรู้ดีๆแบบนี้ได้ที่เพจ Facebook บ้านขนมตู้จินดาค่ะ